หกสิบเจ็ด
สนับสนุนโดย นมดัชมิล
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สิงห์บุรี ที่โรงเรียนเทศบาลตำบลบางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้นักเรียนและคุณครูมารวมตัวกันที่ลานอเนกประสงค์ เพื่อซักซ้อมแผนเผชิญเหตุคนคลุ้มคลั่งบุกเข้ามาในโรงเรียน เรียกว่าวิธีการเอาตัวรอดหลบซ่อนเงียบ เริ่มแล้วครับคนร้ายคลุ้มคลั่งเดินถืออาวุธเข้ามาในโรงเรียน คุณครูเป่านกหวีดยาวหนึ่งครั้งเป็นสัญญาณให้นักเรียนทราบว่าจะต้องเริ่มปฏิบัติการหลบซ่อนเงียบแล้ว นักเรียนกรี๊ดกันลั่นโรงเรียน คุณครูและเด็กๆหนีเข้าไปในห้องเรียนล็อกประตูล็อกหน้าต่างนำโต๊ะและเก้าอี้มาขวางประตูไว้อีกชั้นหนึ่ง ใครที่หนีเข้ามาในห้องเรียนได้ให้แยกย้ายกันไปหลบตามมุมต่างๆเช่นใต้โต๊ะเรียนหลังถังขยะหลบให้เงียบ ดูครับแนบเนียนมากเหมือนห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลย ส่วนนักเรียนและคุณครูที่หนีเข้าไปในห้องไม่ทันให้หาทำเลที่เหมาะในการซ่อนตัว ดูครับบางคนหลบเข้าไปอยู่ในถังน้ำแข็ง บางคนหลบอยู่ในโอ่งเหมือนในหนังบ้านผีปอบเลย ถ้าหาจุดซ่อนตัวไม่ได้จริงๆให้ใช้วิธีพรางตัวให้เข้ากับสถานที่ ใครสวมชุดพละสีเหลืองก็ไปนั่งยองๆข้างม้านั่งสีเหลืองดูครับ กลมกลืนและเนียนมากนอกลู่ต่อมาล่องใต้ไปสงขลา ที่ริมถนนตินสูรานนท์ข้างสะพานศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันนี้มีการขายปลากระพงเลี้ยงของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชัง กลุ่มชุมชนประมงท้องถิ่นบ้านโคกไร่เลี้ยงในทะเลสาบสงขลาใกล้เกาะยอ จับกันสดๆจากทะเลสาบสงขลาชาวบ้านมาเข้าคิวซื้อปลากระพงกันเยอะมาก คุณอภินันท์อภิชาโตบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา ที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังเนื่องจากช่วงนี้ปลากระพงราคาตก
ครับอันนี้จับกันสดๆเลยใช่ไหม
สดๆให้เห็นกันเลยครับว่าแบบเบนๆแล้วก็ใส่มากระยังรับรองราคาไม่แพงราคาหน้ากระยังเลยหน้ากระยังครับผม
ถูกกับ ถูกกับท้องตลาด
ถูกกว่าครับผมแล้วก็ของแท้แน่นอน
ปลากระพงตัวใหญ่ขนาดตัวละ
ปลากระพง
หนึ่งถึงสาม กิโลราคากิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขนาดสามตัวกิโลเป็นขนาดพิมพ์นิยมราคากิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ในกลุ่มที่เลี้ยงอยู่สี่สิบกว่าคนมีประมาณหนึ่งร้อยกระชัง ลูกค้าท่านนี้จอดรถแวะซื้อปลาก่อนกลับบ้านบอกว่าปลาสดดีราคาไม่แพง
ปลาสดดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตัวใหญ่ด้วย แล้วแต่จะเลือกขนาด
นอกจากปลากระพงแล้ว
ก็ไม่แพง
วันนี้ยังได้กุ้งกุลาดำสดๆกลับบ้านด้วย
อืมสดๆ ครับ จากทะเล
เลี้ยงตรงนี้เลยนะ ค่ะเอาเลยค่ะปลาสดๆนะคะ
สดจริงๆครับสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องรู้ต่อมาไปสตูล กระมังกว่าสองร้อยใบที่เห็นอยู่นี้เป็นกระมังสำหรับเลี้ยงไส้เดือนครับ ที่หมู่ห้าบ้านวังพระเนตรอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเป็นบ้านของคุณนิติเมฆตรงใช้เวลาว่างทำโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยมูลไส้เดือนขาย วิธีเลี้ยงคุณนิติบอกว่าถามจากพี่ชายที่เคยเลี้ยงมาก่อนและศึกษาจาก YouTube ปัจจุบันสามารถผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนได้เดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม หากค่าใช้จ่ายแล้วมีรายได้เดือนละประมาณ แปดพัน บาทซึ่งถือว่าเป็นรายได้ดีเพราะนี่เป็นรายได้จากการขายแค่ในจังหวัดสตูลเท่านั้น ปีหน้าจะขยายโรงเรือนเพิ่มและทำตลาดทางออนไลน์เพื่อส่งขายต่างจังหวัดด้วย
กี่กี่กะละมังนะเมื่อกี้บอก
นอกจากจะขายมูลไส้เดือนแล้วคุณนิติบอกว่าตัวไส้เดือนก็ขายได้ขายในราคากิโลละสี่ร้อยบาท คนซื้อก็คือกลุ่มนักตกปลาคนเลี้ยงนกและซื้อไปขยายพันธุ์ต่อ ปุ๋ยไส้เดือนถือเป็นปุ๋ยที่ดีนำไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดทั้งไม้ดอกพืชผักและไม้ยืนต้นขายในราคากิโลละสิบบาท
ได้โครงการนี้มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับมาสานต่อลองเลี้ยงและหาตลาดในอำเภอเมืองจังหวัดสตูลดูก็ได้บ้างดีกว่าเราเอาเวลาไปทิ้งไว้เปล่าๆเอาเวลาว่างมาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่า
กี่กี่กะละมังนะเมื่อกี้บอก
เป็นอาชีพที่ต้นทุนต่ำและทำง่ายครับต้องรู้ส่งท้ายไปชลบุรี ขณะนี้มีมัคนายกคนหนึ่งดังมากในโลกโซเชียลไม่ใช่ดังเฉพาะชื่อเสียงครับเสียงก็ดังมากด้วย พระสมชายสุกิโตวัดศรีพโลไทยตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเล่าให้ฟังว่าลุงเมธหรือคุณลุงสุเมธผาสุกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นโยมลุงของพระสมชายเป็นมัคนายกวัดนี้ ตอนพูดพูดเสียงปกติธรรมดาแต่พอเริ่มอาราธนาศีลเสียงจะดังขึ้นโดยอัตโนมัติ ดังถึงขั้นญาติโยมที่ไม่เคยมาทำบุญที่วัดนี้ได้ยินเสียงแล้วถึงกับสะดุ้งเลยครับและถ้ามีเด็กๆมาด้วยเด็กจะร้องไห้ด้วยความตกใจทันที ขนาดสุนัขในวัดได้ยินยังลุกขึ้นมาหอน
ปกติเขาเสียงดังนี้ตลอดไหมครับ
ตลอดเลย
ตลอดเลยเนาะดังถึงขนาดไหนครับ
โอ้โห แบบว่าเครื่องเสียงก็อายเหมือนกันนะเขาบอกให้ใช้ไมค์เขาบอกไม่ต้องหรอกเขาบอกจะดังเลย มาพอขึ้นนะโมทีเดียว
โอ้โหรู้เรื่อง
ถูกใจให้ทิปเลย
ให้ทิปเลยโอ้โหได้รางวัลด้วย
จ้า จ้าได้รางวัลเลย
อ๋อ
ลุงเมธเล่าให้ฟังว่าเป็นมัคนายกหลายวัดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีทำมากว่าสามสิบปีแล้ว มีงานเชิญไปอาราธนาศีลวัดไหนบางทีแขกในงานชอบใจมีรางวัลพิเศษให้ด้วย ลุงเมธยืนยันว่าไม่ได้ตะโกนเพราะถ้าตะโกนต้องเจ็บคอเสียงหมดแน่นอน บางทีไปวัดที่คนไม่รู้จักเจ้าภาพจัดเครื่องเสียงมาให้แต่ลุงเมธไม่ใช้เพราะมั่นใจว่าเสียงตัวเองดังกว่าเครื่องเสียงมาฟังเสียงลุงเมธอาราธนาศีลอีกสักรอบครับ
ก็ผมก็ธรรมชาติของผมผมไม่เคยไปเบ่งเบิ่งอะไรไปมันเองตะโกนมันก็ต้องหมดเสียงอันนี้มันไปของผมยืนพื้นตลอดกี่บทกี่บทผมก็ไปผมอย่างนั้นหมดใช่ป่ะคืนวัดไปวัดน้อยมาพระพระสะดุ้งอ่ะ
พระสะดุ้งเลย
เด็กเด็กร้องหมดแน่
มีลุงเมธแล้วลำโพงและเครื่องขยายเสียงไม่จำเป็นต้องใช้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่